สวัสดีครับคุณผู้ฟัง TheGhoster ทุกท่าน วันนี้ผมมีเรื่องราวสยองขวัญเรื่องหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงในอดีตนานมาแล้ว ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละครับ ใกล้ๆกับอำเภอคำม่วง ที่มีทุ่งนาเว้งว่างกว้างใหญ่ เรื่องราวนี้เล่าสืบต่อกันมาว่า มีหุ่นไล่กาตัวหนึ่งที่ไม่ได้มีไว้แค่ไล่นก แต่มันมีไว้เพื่อ แก้แค้น เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นที่ทุ่งนาผืนใหญ่ของลุงแสง แกเป็นชาวนาที่ขยันขันแข็งมากครับ ทำนามาทั้งชีวิต รักผืนดินผืนนี้เหมือนลูกในไส้ ลุงแสงแกเป็นคนซื่อๆ ไม่มีพิษมีภัยกับใคร เมียแกเสียไปนานแล้ว แกก็อยู่กับลูกสาวคนเดียวชื่อน้องป่าน น้องป่านนี่ก็เป็นเด็กดีครับ รักพ่อมาก คอยช่วยงานพ่อในนาตลอด ปีนั้นฝนดีครับ ข้าวในนาลุงแสงออกรวงเหลืองอร่ามเต็มทุ่ง เป็นปีที่ลุงแสงภูมิใจมาก แกตั้งใจจะเก็บเกี่ยวข้าวไปขาย เอาเงินมาส่งน้องป่านเรียนต่อให้สูงสูง แกหวังว่าลูกสาวจะได้ไม่ต้องมาเหนื่อยยากทำนาเหมือนแก แต่ความสุขมักอยู่ได้ไม่นานครับ คืนหนึ่ง ขณะที่ลุงแสงกับน้องป่านกำลังนอนหลับสบาย จู่ๆก็มีกลุ่มโจรสามคนบุกเข้ามาในบ้าน พวกมันรู้ว่าลุงแสงมีข้าวเยอะกำลังจะเก็บเกี่ยว เลยมาดักปล้น หวังจะเอาข้าวไปขาย ลุงแสงแกตกใจตื่น พยายามต่อสู้เพื่อปกป้องข้าวของและลูกสาว แต่แกสู้พวกโจรไม่ได้ครับ พวกโจรมันโมโหที่ลุงแสงขัดขืน หนึ่งในโจรมันก็เลยใช้มีด ฟันลุงแสงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ลุงแสงล้มลงจมกองเลือดต่อหน้าน้องป่าน น้องป่านกรีดร้องด้วยความตกใจและเสียใจสุดขีด แต่พวกโจรมันก็ไม่สนใจ มันขนข้าวเปลือกไปจนเกือบหมด แล้วก็หนีหายไปในความมืด น้องป่านกอดศพพ่อร้องไห้ปานจะขาด ภาพสุดท้ายที่น้องป่านเห็น ก่อนที่ลุงแสงจะสิ้นใจ คือลุงแสงพยายามชี้มือออกไปทางทุ่งนา มองไปที่หุ่นไล่กาที่แกเพิ่งทำเสร็จเมื่อวันก่อน หุ่นไล่กาตัวนั้นดูเหมือนคนจริงๆ มีเสื้อผ้าเก่าๆของลุงแสงแขวนอยู่ ตัวมันสูงใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนา
หลังจากงานศพลุงแสง น้องป่านก็ไม่เหลือใครแล้ว แกต้องอยู่คนเดียวอย่างโดดเดี่ยว ชาวบ้านก็สงสาร แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปยุ่งมาก เพราะกลัวอิทธิพลของพวกโจร ช่วงนั้นข้าวในนาก็ถูกพวกโจรขนไปเกือบหมด น้องป่านก็เลยต้องปล่อยทิ้งไว้ตามยถากรรม แต่แล้วเรื่องประหลาดก็เริ่มเกิดขึ้นครับ คืนหนึ่ง ชาวบ้านที่เดินผ่านทุ่งนาของลุงแสง บอกว่าเห็นเงาตะคุ่มอยู่ที่หุ่นไล่กา บางคนบอกว่าเห็นหุ่นไล่กาขยับได้เอง บางคนได้ยินเสียงคล้ายเสียงคนแก่บ่นพึมพำมาจากทุ่งนาในยามวิกาล แรกๆก็ไม่มีใครเชื่อ คิดว่าตาฝาดไปเอง หรือไม่ก็คิดไปเอง แต่แล้วก็มีเหตุการณ์แปลกๆ เกิดขึ้นกับพวกโจรกลุ่มนั้นครับ ไอ้จ้อย หัวหน้าโจรเป็นคนแรกที่ต้องเจอดี คืนนั้น ไอ้จ้อยกลับจากบ่อนกำลังเดินกลับบ้าน ผ่านทุ่งนาของลุงแสง จู่ๆเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครเดินตาม หลังคอเย็นวาบ พอหันไปมองก็ไม่เห็นใคร แต่พอหันกลับมา เขาก็เห็นหุ่นไล่กาของลุงแสงมายืนอยู่ตรงหน้า มันยืนนิ่งๆ ไม่ไหวติง แต่สายตาของหุ่นที่ทำจากลูกมะพร้าว กลับดูเหมือนมีชีวิต จ้องมองมาที่เขาอย่างอาฆาตแค้น ไอ้จ้อยรีบวิ่งหนีไปอย่างไม่คิดชีวิต แต่ไม่ว่าจะวิ่งไปทางไหน หุ่นไล่กาก็เหมือนจะตามเขาไปได้ทุกที่ เสียงลมหวีดหวิวเหมือนเสียงคนกระซิบข้างหูว่า คืนชีวิตกูมา คืนข้าวของกูมา ไอ้จ้อยวิ่งจนเหนื่อยหอบ สุดท้ายเขาก็สะดุดล้มลงในไร่นา ไม่ไหวติงอีกเลย เช้าวันต่อมา ชาวบ้านมาพบศพไอ้จ้อยนอนแข็งทื่ออยู่กลางทุ่ง ตัวซีดเผือดเหมือนถูกดูดวิญญาณออกจากร่าง ดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว และที่น่าขนลุกกว่ามันคือ เสื้อผ้าที่ไอ้จ้อยใส่อยู่เมื่อคืน กลับหายไป กลายเป็นเสื้อผ้าเก่าๆของลุงแสงที่หุ่นไล่กาเคยใส่อยู่แทน เมื่อไอ้จ้อยตายไป เพื่อนโจรอีกสองคน คือไอ้เสือกับไอ้ผาด ก็เริ่มไม่สบายใจ พวกมันรู้ดีว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับไอ้จ้อย ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องที่พวกมันปล้นลุงแสงแน่ๆ พวกมันพยายามหนีไปที่อื่น แต่ก็หนีไม่พ้นครับ ไอ้เสือหนีไปหลบในป่าลึก คิดว่าหุ่นไล่จาจะตามไม่เจอ คืนนั้น ขณะที่เขากำลังนอนหลับในกระท่อมชั่วคราว เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากข้างนอก เสียงเหมือนมีอะไรลากไปกับพื้นช้าๆ พอเขาแง้มประตูออกไปดู เขาก็เห็นเงาตะคุ่มของหุ่นไล่กากำลังยืนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ดวงตาของหุ่นไล่กา แดงก่ำเหมือนมีไฟลุกโชน ไอ้เสือกลัวจนตัวสั่น ไม่กล้าขยับตัว แต่หุ่นไล่กาก็ไม่ได้ทำอะไร มันแค่ยืนจ้องมองเขาอยู่แบบนั้นทั้งคืน จนกระทั่งฟ้าสาง หุ่นไล่กาก็หายไป ไอ้เสือโล่งใจ คิดว่าตัวเองรอดแล้ว แต่พอจะลุกขึ้น เขาก็รู้สึกว่าร่างกายมันชาไปหมด ขยับไม่ได้ สุดท้าย ไอ้เสือก็ตายในกระท่อมนั้นเองครับ สภาพศพก็เหมือนไอ้จ้อย ตัวซีดเผือด และเสื้อผ้าก็หายไป เหลือไว้แต่เสื้อผ้าเก่าๆของลุงแสง คนสุดท้ายคือไอ้ผาด แกเป็นคนขวัญอ่อนที่สุดในกลุ่ม หลังจากรู้ข่าวการตายของเพื่อนทั้งสองคน ไอ้ผาดก็พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชีวิตรอด เขาไปปรึกษาหมอผีชื่อดัง หมอผีบอกว่า วิญญาณของลุงแสงสิงอยู่ในหุ่นไล่กา และกำลังตามแก้แค้นคนที่ฆ่าเขา
หมอผีให้ยันมาแผ่นหนึ่ง บอกให้เอาไปแปะไว้ที่หุ่นไล่กา แล้ววิญญาณจะถูกกักขัง ไอ้ผาดรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เดินทางกลับไปที่ทุ่งนาของลุงแสง ในคืนเดือนมืด เขามองเห็นหุ่นไล่กาของลุงแสงตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่ง ลมพัดแรงจนเสื้อผ้าของหุ่นไล่กา โบกสะบัดเหมือนมีชีวิต ไอ้ผาดค่อยๆเดินเข้าไปใกล้ๆ หัวใจเต้นรัวระทึก พอเข้าไปถึงตัวหุ่นไล่กา เขาก็รีบเงื้อมมือจะแปะยันทันที แต่ก่อนที่ยันจะแตะตัวหุ่นไล่กา จู่ๆหุ่นไล่กาก็หันหน้ามาหาเขาช้าๆ ดวงตาที่เคยเป็นลูกมะพร้าว ตอนนี้กลายเป็นดวงตาที่ลุกเป็นไฟ แววตาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ไอ้ผาดตกใจจนทำยันหลุดมือไป หุ่นไล่กาค่อยๆยกแขนขึ้น เหมือนจะเอื้อมมาบีบคอเขา ไอ้ผาดกรีดร้องด้วยความกลัว พยายามวิ่งหนี แต่เขาก็หนีไม่พ้นครับ เสียงกรีดร้องของไอ้ผาดดังไปทั่วทั้งทุ่งนา แล้วก็เงียบหายไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านก็ไปพบศพไอ้ผาดนอนอยู่กลางทุ่ง สภาพศพก็เหมือนเพื่อนๆของเขา ตัวซีดเผือด เสื้อผ้าหายไป เหลือไว้แต่เสื้อผ้าเก่าๆของลุงแสง หลังจากที่พวกโจรทั้งสามคนตายไป เรื่องราวของหุ่นไล่กาอาถรรพ์ก็เป็นที่เล่าขานกันไปทั่ว วิญญาณของลุงแสงดูเหมือนจะสงบลงแล้ว หุ่นไล่กาตัวนั้นก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่กลางทุ่งนา แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ มันกลายเป็นเหมือนป้ายเตือนใจ ให้ทุกคนรู้ว่าอย่าคิดทำชั่ว ส่วนน้องป่าน หลังจากเรื่องราวทั้งหมดจบลง ชาวบ้านก็พากันสงสารเธอ และคอยช่วยเหลือกัน เธอได้กลับมาทำนาต่อในผืนดินของพ่อ เธอรู้ดีว่าพ่อของเธอยังคงอยู่ดูแลเธออยู่เสมอ ในทุ่งนานี้ และหุ่นไล่กาตัวนั้นก็ไม่ใช่แค่หุ่นไล่กาธรรมดา แต่มันคือผู้พิทักษ์ความยุติธรรม และเป็นสัญลักษณ์ของความแค้นที่สยดสยอง เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องหุ่นไล่กาพยาบาทที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้ หวังว่าคงจะทำให้คุณผู้ฟังหลับไม่ลงกันเลยนะครับ เรื่องราวนี้สอนให้รู้ว่าการทำชั่วไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน ก็ต้องชดใช้ในที่สุด เพราะบางครั้งผู้แก้แค้นอาจจะไม่ใช่คนเสมอไปครับ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าสุดหลอนครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ
เกือบหนึ่งเดือนของการเดินทางมาที่นี่ ผมยังไม่แน่ใจว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันถูกต้องหรือไม่ ป่าแห่งนี้มันเหมือนมีชีวิต มีลมหายใจ และกำลังจ้องมองเราอยู่ตลอดเวลา เสียงของมาคัส เกรสัน ผู้กำกับสารคดีหนุ่มชาวอังกฤษ ดังขึ้นจากบันทึกเสียงของเขา น้ำเสียงของเขามีความเหนื่อยล้าเจืออยู่ แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามีความตื่นเต้นปนความหวาดกลัวที่ยากจะปกปิด คณะถ่ายทำสารคดี The Whispering Jungle ของช่อง Global Exploration ได้ออกเดินทางสู่ส่วนลึกที่สุดของเกาะบอร์เนียว ประเทศอินโดนีเซีย ด้วยเป้าหมายอันทะเยอทะยาน คือการบันทึกภาพและศึกษาชนเผ่าลึกลับ ที่ไม่เคยถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์โลกมาก่อน พวกเขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับโอรังลามา ซึ่งหมายถึงชนเผ่าโบราณ หรือคนเฒ่าคนแก่แห่งป่า ผู้ที่ร่ำลือกันว่ามีวิถีชีวิตที่ลึกล้ำ และมีพิธีกรรมที่เชื่อมโยงกับโลกวิญญาณอย่างแนบแน่น ทีมของมาคัส ประกอบด้วย ดรอลิสาสิงห์ นักมนุษยวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านชนเผ่าพื้นเมือง เจค ช่างภาพที่ไม่เคยกลัวอะไร เรเชล ผู้บันทึกเสียง ผู้ใจเย็นและพิถีพิถัน และล่ามพื้นเมืองอีกคนหนึ่งที่เชี่ยวชาญในป่าแถบนี้ ชื่อคี ทุกคนต่างเชื่อมั่นในประสบการณ์และอุปกรณ์ที่ล้ำสมัยของตนเอง ว่าจะช่วยให้ภารกิจนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดี จนกระทั่งพวกเขาได้ก้าวเข้าสู่เขาวงกตสีเขียวแห่งนี้ การเดินทางไม่ใช่เรื่องง่ายตั้งแต่แรกเริ่ม เช้าวันที่สาม เราต้องใช้มีดพระถางทางแทบตลอดเวลา กิ่งไม้เกี่ยวเสื้อผ้าจนเป็นรอยขาด ผิวหนังถูกขูดขีดเป็นแผลเหวอะหวะ ดรอลิสาเล่าในบันทึกของเธอ ความชื้นในอากาศมันกัดกินทุกสิ่ง เสื้อผ้าของเราไม่เคยแห้งสนิท ความอับชื้นมันทำให้เกิดผื่นคันไปทั่วตัว เส้นทางที่พวกเขาเลือกเป็นเส้นทางที่ไกด์ท้องถิ่นเตือนแล้วเตือนอีกว่าอันตราย และไม่ควรไป แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเข้าถึงชนเผ่าที่บริสุทธิ์ที่สุด มาคัสจึงตัดสินใจเดินหน้าต่อ กลางกลางคืนคืนหนึ่ง ขณะที่พวกเขากำลังหลับไหลอยู่ในเต็นท์ที่กางอย่างรีบร้อน เสียงคำรามที่กึกก้องไปทั่วป่าก็ดังขึ้น มันไม่ใช่เสียงคำรามของเสือธรรมดา แต่มันเต็มไปด้วยความดุร้ายและดุดันราวกับอสูรกาย เสือดาว ไม่สิ มันต้องเป็นเสือโคร่งแน่ๆ เจคช่างภาพที่ใจเย็นยังต้องตัวสั่น ผมไม่เคยได้ยินเสียงสัตว์ป่าที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลย พวกเขาได้ยินเสียงขูดขีดที่ผนังเต็นท์ เสียงฉีกขาดของผ้าใบ เสียงหอบหายใจของสัตว์ร้ายที่อยู่ใกล้แค่เอื้อม แสงจากไฟฉายส่องผ่านเต็นท์ไปกระทบกับเงาตะคุ่มตะคุ่มขนาดมหึมา ดวงตาสีเหลืองอำพันสองคู่จ้องมองเข้ามาอย่างหิวกระหาย เราต้องซ่อนตัว ห้ามส่งเสียงเด็ดขาด มาคัสกระซิบสั่ง ทุกคนซุกตัวอยู่ใต้ผ้าห่ม พยายามกลั้นหายใจจนตัวสั่น กว่าหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านไปอย่างเชื่องช้าที่สุดในชีวิตของพวกเขา เสียงสัตว์ร้ายนั้นจึงค่อยๆเงียบหายไป เหลือแต่ความเงียบที่น่าขนลุกยิ่งกว่าเดิม
ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่ผมรู้แค่ว่าเราเพิ่งรอดตายมาได้หวุดหวิด เรเชลบันทึกเสียงไว้ในเช้าวันรุ่งขึ้น นี่มันแค่ต้นทางเท่านั้นใช่ไหม ยิ่งเดินทางลึกเข้าไป ความแปลกประหลาดก็ยิ่งเพิ่มขึ้น พวกเขาเริ่มสังเกตเห็นสัญลักษณ์แปลกๆที่ถูกสลักไว้บนต้นไม้ใหญ่ บางครั้งก็เป็นกะโหลกสัตว์ที่ถูกแขวนห้อยลงมาจากกิ่งไม้ บางครั้งก็เป็นกองหินที่ถูกจัดเรียงอย่างจงใจ มันไม่เหมือนป่าธรรมดานะมาคัส ดรอลิสาสังเกต มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างกำลังกำหนดทิศทางของเรา หรือมาทีมันอาจจะกำลังล่อลวงเราไปในที่ที่มันต้องการ คืนหนึ่งขณะที่พวกเขาตั้งแคมป์ริมแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกราด เจคที่กำลังปรับกล้องอยู่ ก็ต้องชะงักไป เขามองเห็นอะไรบางอย่างในมุมกล้อง มันเป็นร่างเงาจางๆของหญิงสาวคนหนึ่งกำลังยืนอยู่กลางลำธารที่ไหลเชี่ยว ร่างกายของเธอโปร่งแสงราวกับไม่ใช่คนมีชีวิต ผมยาวสยายพลิ้วไสวไปตามกระแสน้ำ ดวงตาของเธอจ้องมองตรงมาที่เจคอย่างว่างเปล่า แต่ในความว่างเปล่านั้น กลับมีความโศกเศร้าและความเจ็บปวดที่เจคไม่เคยเห็นมาก่อน เฮ้ย อลิสา เรเชล มาดูนี่สิ เจคเรียกทุกคนด้วยเสียงที่สั่นเครือ เมื่อทุกคนหันไปมอง ร่างเงาของหญิงสาวนั้นก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือเพียงลำธารที่ไหลเชี่ยวและต้นไม้ที่เงียบงัน นายตาฝาดไปหรือเปล่าเจค เรเชลถามด้วยความไม่แน่ใจ ไม่ ผมเห็นชัดเจน มันเป็นผู้หญิง เธอจ้องมองมาที่ผม ดวงตาของเธอ เจคพยายามอธิบายแต่คำพูดมันตีรวนอยู่ในลำคอ หลังจากเหตุการณ์นั้น พวกเขาก็เริ่มได้ยินเสียงกระซิบแผ่วๆที่ดังมาจากอากาศธาตุ มันเป็นเสียงที่ฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็ทำให้รู้สึกเย็นเยือกไปถึงไขสันหลัง เสียงนั้นมักจะดังขึ้นในยามค่ำคืน หรือเมื่อพวกเขาต้องเดินผ่านป่าทึบที่แสงสว่างเข้าไม่ถึง มันเหมือนมีใครบางคนกำลังเรียกชื่อเรา หรืออาจจะกำลังเตือนเรา หรืออาจจะกำลังเชื้อเชิญให้เราเข้าไปในกับดัก มาคัสบันทึกเสียงของเขาไว้ เราเริ่มรู้สึกเหมือนกำลังถูกรุกล้ำ และในขณะเดียวกัน เราก็กำลังรุกล้ำบางสิ่งบางอย่าง ในที่สุดหลังจากการเดินทางที่ยากลำบากและเต็มไปด้วยความหวาดกลัว พวกเขาก็ได้มาถึงหมู่บ้านของชนเผ่าโอรังลามา หมู่บ้านเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึก ผู้คนในเผ่ายังคงแต่งกายด้วยผ้าเปลือยท่อนบน ร่างกายมีรอยสักและรอยเพ้นสีแดงดำ พวกเขามีรูปลักษณ์ที่ดูเคร่งขรึมและลึกล้ำ แต่ก็ต้อนรับคณะสารคดีด้วยท่าทีเป็นมิตรตามประเพณี หัวหน้าเผ่าคือชายชราผู้มีใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น แต่ดวงตาของเขากลับเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจและความรู้ลึกซึ้ง ชื่อของเขาคือคีมา คีมาพาพวกเขาไปดูพิธีกรรมประจำปีของชนเผ่า พิธีบูชาจิตวิญญาณแห่งป่า พิธีเริ่มต้นขึ้นในยามค่ำคืน แสงจากกองไฟขนาดใหญ่ส่องสว่างกระทบใบหน้าที่ถูกทาด้วยสีต่างๆของชาวเผ่า พวกเขาเริ่มร่ายรำไปตามจังหวะกลองที่ดังกระหึ่ม และเสียงขับร้องที่ชวนให้สะกดจิต ดรอลิสาตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น มันไม่ใช่แค่การเต้นรำ มันคือการเชื่อมโยง การเชื่อมโยงกับบางสิ่งบางอย่าง ขณะที่พิธีกรรมดำเนินอย่างเข้มข้น ควันธูปที่ถูกจุดขึ้นลอยคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ กลิ่นหอมฉุนของสมุนไพรโบราณอบอุ่นไปในอากาศ ทันใดนั้นเอง อากาศรอบข้างก็เริ่มเย็นเยือกผิดปกติ แม้จะอยู่ใกล้กองไฟขนาดใหญ่ก็ตาม เสียงขับร้องของชาวเผ่าก็เริ่มดังขึ้น และบีบคั้นอารมณ์มากขึ้น แล้วสิ่งที่ทำให้คณะสารคดีต้องอ้าปากค้างก็ปรากฏขึ้น ท่ามกลางควันธูปและเงาตะคุ่มตะคุ่มของชาวเผ่า ร่างเงาโปร่งแสงจำนวนมากค่อยๆ ปรากฏขึ้น พวกเขามีรูปร่างคล้ายมนุษย์ แต่ร่างกายของพวกเขาเรืองแสงจางๆ และใบหน้าของพวกเขาดูเศร้าหมองและว่างเปล่า นั่นมันวิญญาณ เรเชลกระซิบเสียงสั่น มาคัสรีบยกกล้องขึ้นบันทึกภาพ ร่างกายของเขาแข็งทื่อด้วยความตกใจปนความตื่นเต้น เจคเองก็ถึงกับทำอะไรไม่ถูก เขาไม่เคยเห็นสิ่งใดแบบนี้มาก่อนในชีวิต ร่างเงาเหล่านั้นค่อยๆ เคลื่อนเข้ามาใกล้ชาวเผ่า บางร่างวางมือบนไหล่ของลูกหลาน บางร่างกอดรัดด้วยความรัก ดวงตาของชาวเผ่าหลายคนมีน้ำตาไหลออกมา ราวกับพวกเขากำลังสัมผัสกับการมาของบรรพบุรุษผู้ล่วงลับจริงๆ พวกเขาคือบายังเตมู หรือเงาที่มาเยือน ดรอลิสาบันทึกเสียงไว้ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความทึ่งและขนลุก วิญญาณบรรพบุรุษของพวกเขา พวกเขากำลังมาเพื่ออวยพรและเตือนถึงภัยอันตรายที่กำลังจะมาถึง แต่ในบรรดาร่างเงาโปร่งแสงเหล่านั้น มีร่างหนึ่งที่แตกต่างออกไป มันเป็นร่างเงาของผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาวสยายใบหน้าซีดเสียว และดวงตาที่ว่างเปล่า ร่างของเธอโปร่งแสงกว่าวิญญาณอื่นๆ และมีบางสิ่งบางอย่างที่น่าเศร้าและน่ากลัวแผ่ออกมาจากเธอ มันคือร่างเงาเดียวกับที่เจคเห็นที่ริมแม่น้ำ ร่างเงานั้นไม่เข้าใกล้ใคร แต่มันกลับลอยมาอยู่ตรงหน้าคณะสารคดี ดวงตาที่ว่างเปล่านั้นจ้องมองตรงมาที่พวกเขา ราวกับกำลังพยายามจะสื่อสารบางสิ่งบางอย่าง ความเย็นเยือกแผ่ซ่านเข้ามาในกระดูกของทุกคน เสียงกระซิบแผ่วๆที่พวกเขาเคยได้ยินในป่า ตอนนี้มันกลับดังขึ้นในโสตประสาทของพวกเขาอย่างชัดเจน แต่มันไม่ใช่เสียงที่เข้าใจได้ มันเป็นเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมาน จู่ๆ หญิงชราคนหนึ่งในเผ่าก็ล้มลง ตัวสั่นอย่างรุนแรง เธอส่งเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด คีมาและชาวเผ่าคนอื่นๆ รีบเข้ามาประคองเธอ คีมาหันมามองคณะสารคดีด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความวิตกกังวล เจ้าได้นำพาสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในป่านี้ คีมากล่าวเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยอำนาจ บาทารี วิญญาณของหญิงสาวที่เคยถูกคนนอกรุกราน และทำร้ายจนเสียชีวิตในป่าแห่งนี้เมื่อนานมาแล้ว ว่ากันว่าวิญญาณของเธอยังคงวนเวียนอยู่ เพื่อตามหลอกหลอนและแก้แค้นผู้ที่เข้ามาในป่าด้วยเจตนาร้าย หรือผู้ที่ทำให้ป่าต้องแปดเปื้อน ร่างเงาของบาทารีค่อยๆ สลายหายไปในอากาศ แต่ความเย็นเยือกและความหวาดกลัวยังคงปกคลุมไปทั่วบริเวณ ในคืนนั้นไม่มีใครในคณะสารคดีกล้าหลับลง พวกเขานั่งรวมกันรอบกองไฟที่ลุกโชน พยายามหาคำอธิบายให้กับสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้น ผมคิดว่าเราได้ก้าวล้ำเส้นบางสิ่งบางอย่างไปแล้ว ดรอลิสาสรุปด้วยน้ำเสียงที่เหนื่อยอ่อน เราไม่ได้แค่มาบันทึกภาพ เราได้ปลุกสิ่งบางอย่างให้ตื่นขึ้นมาแล้ว มาคัสตัดสินใจทันทีว่าพวกเขาจะต้องออกจากป่านี้โดยเร็วที่สุด เพราะสิ่งที่พวกเขาได้เจอในป่าลึกของบอร์เนียว มันคือความจริงที่น่าสะพรึงกลัว
การเดินทางออกจากป่าครั้งนี้ เต็มไปด้วยความยากลำบากยิ่งกว่าเดิม เสียงกระซิบและเสียงหัวเราะแหลมสูงของบายัง ยังคงตามหลอกหลอนพวกเขาตลอดทาง พวกเขายังคงรู้สึกถึงสายตาที่มองตามมาจากเงามืด สุดท้าย พวกเขาก็สามารถออกมาจากป่าได้สำเร็จ ทุกคนต่างผอมซูบและเต็มไปด้วยบาดแผลทั้งทางร่างกายและจิตใจ สารคดี The Whispering Jungle ถูกเผยแพร่ออกไป มันได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง มีทั้งผู้ที่เชื่อและผู้ที่กล่าวหาว่าทั้งหมดเป็นการจัดฉาก แต่สำหรับมาคัสและทีมของเขา พวกเขารู้ดีว่าสิ่งที่พวกเขาได้เจอในป่าลึกของบอร์เนียว มันคือความจริงที่น่าประพรึงกลัว ผมไม่รู้มีอะไรซ่อนอยู่ในป่าแห่งนั้นอีกบ้าง แต่ผมรู้แค่ว่าเราไม่ใช่เจ้าของป่า เราเป็นเพียงผู้มาเยือน และถ้าเราไม่เคารพ บางสิ่งบางอย่างจะออกมาทวงคืนในสิ่งที่มันเชื่อว่าเป็นของมัน เรื่องราวของ The Whispering Jungle ยังคงถูกเล่าขานกันในหมู่คณะสำรวจและนักวิทยาศาสตร์ เป็นเครื่องเตือนใจว่าโลกใบนี้ยังมีความลึกลับอีกมากมาย ที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ และบางครั้งการก้าวเข้าไปในดินแดนที่ไม่คุ้นเคย อาจนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่น่าประพรึงกลัวกว่าที่เราจะจินตนาการได้ แล้วคุณล่ะครับ
ถ้าชอบเรื่องราวหลอนๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์
กล้าพอที่จะปิดไฟ
กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องต่อไปในช่อง
แล้วปล่อยให้เสียงกระซิบจากเงามืด เข้าไปหลอกหลอนคุณในคืนนี้หรือเปล่า
The Ghoster สวัสดีครับ